กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
เจริญพร
ครับผม <laughs> เช้าวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมพี่น้อง
<chuckles>
<laughs> พามากราบนมัสการปูครับ
เป็นจั่งใดเจ้าค่ะปู่มื้อนี้
แต่เฮา แต่เฮาสิเด่นเฮาก็เด่นแบบนี้ล่ะ
ครับปู
ฝันดีบ่ค่ะ
ก็ฟันดีปกติ
โอ้ ฝันดี
ค่ะอืม
ครับปู
อันนี้ก็จะเป็น
ชุด ชุดล่างเนาะปูเนาะ
ชุดล่าง
ชุดล่าง
อืม
ครับปู
ล่าง
ครับ
แต่การเฮาเอาตัวนั้นมันจะเป็นตัวนี้นะ
ครับชุดบนมีหลักร้อยบ่ปูสามตัวบ่
ชุดบนนี่กันเฮาสิเอาเป็นชุดมันสิ
ครับ
มันสิเป็นลักษณะ
ครับปู
จะเป็น
ครับโอ้
อืม
ประมาณนี้
ครับสามตัวสามแปดหกครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเน้นแปดหกด้วยนะปูเนาะ
แม่น
ครับผม
เน้นแปดหก
เน้นไปที่แปดหกครับชุดบนท่านผู้ชมครับวิ่งแปดปูให้สามตัวครับสามแปดหกโอ้ครับปูครับ
จะมีเฮง
จะมีเฮง <laughs> จะมีเฮงครับท่านผู้ชมปูว่าครับชุดบนนี่ครับผมครับปู
จะมีเฮง มันจะมีมันจะมีจังซี่นะมันจะประมาณนี้
ครับ แปดหกหกแปด
แม่น
เนาะปู
อืม
ประมาณนี้
โอ้ปูวงไห่ที่หกแปด
ตัวตัวนี้คันเฮาเน้นคักๆนั่นสิเป็น
ครับ
ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวรองมัน
สองหก โอ้
อืมค่ะ
ประมาณนี้
ครับ
มันจากไม่แห้ง
โอ
สอง้หก
สองหกมาแรงบ่ค่ะปู่
สองหกไม่แห้งเนาะปู
แม่นสอง
แต่ว่าถ้าเน้นปูเน้นในชุดสองหกสองแปดสองเก้านี่เนาะปู
มาไป แม่น
ครับ
เน้นตัวที่สี่มันมีอยู่สี่คู่
สี่คูกับหนึ่งหกเนาะปูเนาะ
แม่นหนึ่งหกเข้าวงกลมแต่ที่แรกแล้ว
ครับ
ค่ะปู่
หนึ่งหกมันก็กันเฮาเอาอีหลีของมัน ปีหกหกห้า
ครับ
ปีหกห้ายังไม่หลุดมันจะมีหนึ่งหกสองหก
ครับปู
มันนี่ก็มีแปดหกหกแปด
ครับผม
ประมาณนี้เลขบน
ค่ะ
ครับอืมครับท่านผู้ชม
กันเฮามันเน้นเอาระยะยาวมันสิมันสิเด่นซุ่มนี้
ครับ
ประมาณนี้
สองแปด สองเก้า สองหกเนาะค่ะ
ครับสองหกนี่ปูให้เด่นเล่นไหมครับ
แม่นเด่นเลย
เด่นเลย
สองหกเม็ดเดียวนี่เด่นเลยล่าง
สองหกเม็ดเดียวล่างครับท่านผู้ชมครับปูฟันตอนเช้านะครับเนาะนี่ครับเช้าวันที่หนึ่งกันยาหกห้าครับชุดบนครับปูวงไห่ด้วยครับวงที่หกแปด
ค่ะ
แม่น
<laughs>
หกแปดบน
หกแปดบน
สองหกล่าง
สองหกล่าง
นี่คือห้องอีดี
ค่ะ
ครับปูอืมครับ
ประมาณ ปีหกห้ายังไม่ทันได้หลุดเลย
ครับปู
แต่เฮาเน้น
ครับ
มันก็ได้ซื้อจ่ายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลขที่ซื้อน้ำเหล้า
อืม
ไอ้เจ็ดสองสองเจ็ด
ครับ
มันจะได้ หนึ่งหกสองหกแต่เฮาเอาแต
ครับ
สองห้านี่ที่กัน
ปี เอาแตปีหกห้านี่
ครับผม
มันจะมีหนึ่งหกสองหกเฮามาเน้นที่ สองหก
เน้นที่สองหก
ค่ะ
โค้งสุดท้าย
ครับปู
สองบ่ถือ
อืม ครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนล่างส่วนส่วนบนในเฮาเน้น นี่ล่ะ ถ้ามันมามันจะมาสามแปดหกเลย
สามแปดหกเลนมาปู
อืม
ครับ
เนี่ย มาตัวนี้
อืมจะมาตัวนี้ ครับ แต่สองตัวปูวงหกแปดที่ปู
ไปซ้ำซื้อๆ
จะบอกเป็นสามหกแปดปะปู
<laughs> มันมีมันมีมันมันออกได้ทั้ง
ไปซ้ำซื้อ
ครับ
สองอย่าง
โอ
ค่ะ
ธรรมดานี่
้
แปดหกแปด
มัน
แปดหกหกแปด
บ่ซ้ำนี้
นะครับปู
แต่ว่าหลักร้อยนี่เป็นสามเนาะค่ะปู่
มันไปซ้ำ
แม่น
อย่างอื่นแล้ว
มันจะเป็น สามหกแปดเนี่ยกันมาแปดหก
ครับ อืม
สามแปดหกสามหกแปด
ครับผม
ที่อีหลีมันก็จะเป็นสามแปด
ค่ะ
หกอ่า
ค่ะ อืม
ครับ
มันจะเป็นตัวนี้
มัก
ในหาตัวนี้ งวดที่สามสิบคนเด้
ครับปู
พอท่านได้รู้เด้นี่หาตัวบน
ค่ะปู่
อืม
ตัวแปดนี่วิ่งแปดเฉพาะสิบหน่วยนี่งวดที่สามสิบสี่
ครับปู
ตัวเดียว
อืมครับผม
มันเน้นที่แปดตัวเดียว
อืมเน้นที่แปดตัวเดียวครับ
เฉพาะสิบหน่วย บ่เกี่ยวกับหลักร้อยเลย
ครับปู
โอ้ลืม
ค่ะ
แต่ว่า
ไอ้เก้าสามเก้า
บางงวดมันมาทั้งร้อยทั้งหยังอยู่แต่ว่าเฮา ตัวนี้มันเดินดีเฉพาะสิบหน่วย
ครับ
ที่ไปทอดไอ้เมื่อไหนได้เก้า
งวดที่
สิบ
สามเก้า
แล้วเฮาก็เดินแปดตัวเดียว
บนครับ
ยอดมันเนี่ย
แต่ว่า
ค่ะ
แปดหมื่น
เฮาจับคู่บ่ถือเฮาจับ
ครับปู
หกแปด
เก้าพัน
เก้าแปด
ครับ
นั่นล่ะ เฮา
อืม
เก้าสิบสาม
วิ่งแปดงวดนี้มันวิ่งแปดอยู่
เก้าร้อยเก้าสิบสาม
วิ่งแปดยังเด่นแปดบนเนาะปูเนาะ
แม่น
ครับผม
วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียว
ครับตัวเดียวเม็ดเดียวครับท่านผู้ชม สามตัวหางเดียวเนาะปูเนาะ
ลืมเก้า
แม่น
สามแปดหก ครับ
ประมาณนี้
สามแปดท่านผู้ชมบ่าวเถากับมักสามแปดอยู่ด้วยครับ <laughs> เนาะปูมันเคยมาแปดสามแล้ว
<laughs>
มันเคยมาเนาะค่ะ <chuckles>
มาสามแปด ครับท่านผู้ชม ครับ
มันฝนตก <laughs> กระดาษ
<laughs>
มันเลยกระดาษมันเลยอ่อน
ซุ่ม
กระดาษเลยอ่อนเนาะปูเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ตกกระดาษซุ่ม
ไปซื้อเด้อมันออกมื้อนี้เด้
ครับ <laughs>
ออกมา
ครับ
พูดเดียว
ปูก็เน้นย้ำให้เลยเด้อครับตอนเช้าเนาะปูเนาะ
ไอ้นี่เยอะครับ
แม่น
ครับสามตัวนะครับปูให้หางเดียวครับปูเขียนให้หางเดียว สามแปดหก หกแปดนี่จะมาแรงแซงทางโค้งบ่ปู
แม่น
ไอ้ไอ้
<laughs>
ว่านกลางว่านอยู่นั่นน่ะไอ้ฝัน
แปดหกมันมาแห้ง
แปดหกกับสองหกหนึ่งนะปูเนาะ
มา
ครับผม
นกมันมาห้อง
ตอนเราเอาสถิติงวดที่สี่สิบแปด
ครับ
งวดที่สิบสี่สิบแปดงวดที่ห้าสิบเก้าจังซี่นะเราเอา
ห้า อันนั้นนะก็เลยซื้อหา
ครับ
ตัวนั้นมา
สี่
มาคัดเน้นนะ
ครับปู
หาสี่ได้ซื้อประมาณ
มันเดินยาวเลยเหล็กเด่น
ครับ อืม
งวดที่ห้าสิบเก้ากับงวดที่สี่สิบแปด
หกสี่
จะได้จังซี่ละ
ซื้อตัวหกสี่ห้าสี่บ่ได้ซื้อไป
ครับ
ลืม
ตัวนี้คือกัน
สองหก
ว้ายเจ้าได้เงินละพ่อตู้เอ้ย
ครับ อืม
มันมาเด่นที่หกทั้งบนทั้งล่างนะ คันเด่นที่หกกับแปดหกคนน่ะมันบอกนี่แปด
ครับ แปดหกหกแปดนาะครับปู
หกแปด
โอ้
มันเด่นหกทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ หกนี่
มาส่วนวิ่ง
ไอ้ลืมข้าว
ครับ
วิ่งบนเขาวิ่งแปดตัวเดียว
แล้วก็จดไว้ว่า
วิ่งแปดตัวเดียว
เฉพาะสิบหน่วย
มันบ่ได้เอามันเอาเท่าหกสี่
ครับปู อืม
ห้าสี่บ่ได้เอา
ส่วนล่างนี่ก็เดินดี
ครับ
เดินดี งวดที่เศร้าหาได้เขาเขาเขาเน้นงวดที่ยี่สิบห้า
ครับปู
เขาเอาล็อกสิบหกตัว งวดที่สามสิบเอ็ด กับหกตัวว่า
ครับ
สิบหกตัวงวดที่ยี่สิบห้านะเขามาส่วนกัน
ค่ะ
ครับปู
ส่วนกันแล้วมันจะได้นี่แหละ
อืม
ถึงตัวนี้พร้อม
ครับ อืม
หกคู่ ตรงๆนะ
ค่ะ
ครับผม
อันนี้เขาเลยเฮ็ดเป็นตัว เบาตัวยังไปเลย
ครับ
โอ้ สองตัวนี้ก็
อืม
ฝัน
ร่องไว้เนาะค่ะ ปู
แม่นมันเป็นตัวนี้
หนึ่งแปดหนึ่งเก้านี่ค่ะ
ครับ
แต่มันบ่เคยมาดอกกันเขาเอางวดที่
เขานอนหลับ
งวดที่สี่สิบเจ็ดกับงวดที่ห้าสิบแปดนี่ มาออกมันสิบ่มีหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหรอก
สิบแล้ว สิบแล้วเนาะปูมันสิบขา
ครับ
แล้วเขาเลย
อืม
คิดเป็นตัวเบาตัวหยังไปตัวกันไป
สิบก็ ศูนย์หนึ่งศูนย์
ครับ
หนึ่งศูนย์สี่ถึก
ซื้อก็ได้บ่ซื้อก็ได้
ครับผม
แล้ว
มันจะเป็นสี่คู่เนี่ยสี่คู่
ครับ
ค่ะปู
ตรงๆไม่ต้องกลับเลย
ครับ
สี่แปด
สองแปดปูเน้นไปที่หกแปดนะครับปูกระยำอยู่ว่าหกแปดนี่จะมาแรงครับผมชุดล่าง เน้นไปที่สองหกครับท่านผู้ชมครับ
เฮงปังๆ
ครับสาธุครับ
สาธุค่ะปู
จะมีเด่นอยู่สอง
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของปูสี่ศูนย์เนาะค่ะในตอนเช้าในมือวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ
สองหกสองแปดสองเก้า
ปูเน้นให้ที่สองหกเนาะค่ะล่างสองหกเนาะค่ะชุดเต็มไม่หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองแปดสองเก้าเน้นที่สองหกกับหนึ่งหกเนาะค่ะเน้นสุดๆคือสองหกเนาะค่ะล่างเนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขบนเนาะค่ะ ปูเขียนให้ก็คือสามแปดหกเนาะค่ะ บนเนาะค่ะ ค่ะสองตัวก็คือ แปดแปดแปดหกหกแปดสองแปดสามแปดเนาะค่ะ ปูเน้นให้ที่หกแปดเนาะค่ะ สามตัวสามแปดหกเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ ปูก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่หมูฝากไว้ไม่เพียงเท่านี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆไปน้ำกันในงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็สวัสดีค่ะ